เก็บเห็ดวันนี้เยอะมาก เยอะเหมือนเมื่อวานเลยค่ะ ออกเยอะมากค่ะ
เออตรงนั้นแหละ นั่งตรงนั้นแหละ
โอ้ ปึ๊บอืม ดอกเล็กๆเอาใบไม้ปิดก่อนค่ะ
โอ้
ปิดไว้ค่ะ เล็กๆ เขาจะออกเป็นกลุ่มค่ะถ้าออกบริเวณไหนก็โอ้โห ออก เยอะค่ะ เป็นกลุ่มอย่างน้อยก็สี่ห้าดอกค่ะ อยู่ด้วยกัน
ไปนั่งนะ
อยู่บริเวณใกล้ๆกันค่ะ
อืม นั่งเข้าใจ ค่อยๆ อืม
เดี๋ยวผมไปปาดขาก่อน
ถ้ามันนี่มันนั่งตรงนี้
ปาดขาทิ้งไว้ก่อน ใบไม้ปิด อันนี้ก็ใบไม้ปิดไว้ก่อน <laughs> ดอกเล็ก โอ้ เจอไซส์ใหญ่แล้ว เจอไซส์ใหญ่แล้วค่ะ เนี่ย ถ้าดอกใหญ่ๆเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห เจอไซส์ใหญ่ค่ะ อันนี้ อือหือ เจอไซส์ใหญ่ค่ะ
ต่อกัน พี่เก็บใบไม้ในเรื่อง
<laughs> อันนี้กลุ่มนี้ก็จะเอาปิดไว้ก่อนค่ะ กลุ่มนี้ ถ้าได้ดอกใหญ่ๆแบบนี้ก็ดีมากเลยค่ะ แป๊บเดียวก็ได้เต็มกระตา แต่นี้มันยังไซส์เล็กอยู่ค่ะ อือหือ โอ้โห บริเวณนี้เริ่มดอกโตค่ะ นี่ค่ะ ไซส์นี้แล้วค่ะ โต ไซส์ใหญ่แล้วค่ะ โตได้อีกค่ะ ยังโตได้อีก
โอ้ยเขายังชั่วโอ้ยเขายังชั่วร้อน โอ้ย พี่ไม่เอาหนู ออกไปออกไป
โอ้โห เก็บมันค่ะ วันนี้เก็บมันค่ะ เริ่มโตไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้เจอไซส์ใหญ่ ยังโตได้อีกค่ะ โอ้โห แน่นๆนะเนื้อแน่นๆนะ น้ำตาลเข้ม ค่ะ เนื้อแน่นๆนะ กรุบกรับกรุบกรับค่ะ เวลากินนะคะ อร่อยค่ะ หวานหวานค่ะ ไม่ขมค่ะ เห็ดเผือกอันนี้ไม่ขมนะคะ ไม่ขมค่ะ เยอะมาก คู่รักคู่หูค่ะ เอ้า โอ้โห คู่นี้สวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าดอกโตค่ะเป็นเท่านี้ค่ะ โอ้อันนี้โตแล้วแสดงว่าเกิดหลายวันแล้ว โอ้โหนู่นนู่นนู่นอีกดอกนึงค่ะ โอ้โห โอ้โห มือเก็บเห็ดค่ะ ดูนะคะ อันนี้ได้ดอกโตก็เลยได้เยอะค่ะ อันนี้ดอกขนาดใหญ่ค่ะ ถึงที่เดิมแล้วค่ะ <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าเอาใบไม้ปกไว้ตรงไหนบ้าง <laughs> อ่านี่หนึ่ง ค่ะค่ะ จำไม่ได้แล้วค่ะ เอาใบไม้ปิดไว้ตรงไหนบ้าง <laughs> อาเจอก็เก็บไม่เจอกันแล้วไป <laughs> ที่เดิมของเราค่ะ กว่าจะมาถึงที่เดิมได้ตั้งเยอะแล้วค่ะ โอ้โหเห็ด ไม่ง้อที่เดิมแล้วค่ะ <laughs> โอ้โห โตจริงๆเลยค่ะเนี่ยใบไม้ปิดไว้เมื่อวานเนี่ยค่ะ โอ้โห โตไวมาก เนี่ย เอาใบไม้ปิดไว้อ่ะ โตไวมากเลยค่ะ โอ้ โตแล้วค่ะ อือหือ ดูค่ะพี่น้อง เมื่อวานยังเล็กๆอยู่ค่ะ ท่านผู้ชมดูค่ะ เมื่อวานยังเล็กๆอยู่ วันนี้โตมากเลย โอ้ขอเก็บเห็ดก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยค่ะ โอ้โห เยอะค่ะ เยอะ บ๊ายบายค่ะ